วันชื่นคืนสุขจะอยู่กับเราไม่นาน ถ้าเราไม่รู้จักถนอมใจ ถนอมเวลา ช่วงเวลาแห่งความสุข แม้จะเป็นเพียงชั่วครู่หนึ่งของชีวิต แต่ก็เป็นชั่วครู่ที่มีค่าที่สุด ในช่วงชีวิตหนึ่งของมนุษย์ เราต่างเฝ้าฝันถึงวันชื่นคืนสุข วันที่หัวใจเต้นแรงด้วยความรัก วันที่บ้านอบอวลด้วยเสียงหัวเราะ วันที่ครอบครัวอยู่พร้อมหน้า และทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวอย่างงดงาม แต่หากเรามองลึกลงไปในความเป็นจริงของชีวิตแล้ว จะพบว่า วันแบบนั้นไม่เคยยืนยาว หากไม่มีใครรู้จักถนอมใจและถนอมเวลา ความสุขไม่ใช่ของที่คงอยู่ถาวร ความสุขในชีวิตคู่หรือในครอบครัว ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาแล้วจะอยู่กับเราเสมอไปเหมือนของตกทอดทางกรรมสิทธิ์ หากเปรียบเทียบแล้ว มันคือดอกไม้แสนงามที่เบ่งบานได้ไม่นาน หากเราไม่รดน้ำ พรวนดิน ใส่ใจ และดูแล มันก็โรยลาไปอย่างไม่อาจย้อนกลับ การอยู่ร่วมกันระหว่างชายหญิงในฐานะคนรัก หรือสามีภรรยา การเป็นพ่อแม่ลูก หรือสมาชิกในครอบครัว ล้วนต้องอาศัยความเข้าใจ ความเอื้ออาทร และเวลาที่ใส่ใจซึ่งกันและกัน มิใช่แค่การอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเดียว แต่เป็นการมีใจร่วมกันในทุกช่วงชีวิต ถนอมใจ เพราะใจคนไม่ใช่หินผา หัวใจมนุษย์เปราะบางกว่าที่เราคิด ใครจะรู้ว่าเพียงคำพูดหยาบหนึ่งคำ น้ำเสียงแข็งกร้าวในชั่ววูบหนึ่ง หรือการละเลยเพียงเล็กน้อย อาจกลายเป็นรอยร้าวที่ทำให้รักสวยงามสั่นคลอนลงไปทีละน้อย การถนอมใจไม่ใช่แค่การพูดดี ทำดี แต่คือการรู้จักเข้าใจความรู้สึกอีกฝ่าย แม้ในสิ่งที่เขาไม่พูด เราอาจมอบของขวัญให้คนรักได้หลายชิ้น แต่ของขวัญที่ดีที่สุดคือการรับฟังอย่างมีใจ ถนอมเวลา เพราะเวลาไม่เคยรอใคร คนส่วนใหญ่มักเสียใจเมื่อคนที่รักจากไปแล้ว ทั้งที่ในระหว่างมีชีวิตอยู่ กลับไม่ค่อยใช้เวลาร่วมกัน เพราะมัวแต่วิ่งตามเป้าหมายอื่นในชีวิต เราใช้เวลานับพันชั่วโมงในโลกออนไลน์ แต่กลับให้เวลากับพ่อแม่ คนรัก ลูก หรือสามีภรรยาเพียงเศษเสี้ยวของวัน ลองคิดดูว่า หากเราย้อนเวลากลับไปได้สักวัน เราจะเลือกกลับไปกอดใคร ไปขอโทษใคร หรือกลับไปพูดคำว่ารักกับใคร แทนที่จะรอวันนั้น เราควรเริ่มถนอมเวลาตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกนาทีที่ใช้กับคนที่เรารัก คือสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีวันหวนคืน ในความสัมพันธ์ของคนรักและคู่ชีวิต ความรักไม่ได้คงอยู่ด้วยแรงดึงดูด แต่ด้วยการดูแล ในระยะแรกของความรัก ทุกอย่างดูสวยงาม โลกทั้งใบดูเป็นสีชมพู แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ความเคยชินและความรับผิดชอบ อาจทำให้คนสองคนเริ่มห่างไกลทางใจ หากไม่มีการถนอมกันและกัน การถนอมใจในชีวิตคู่ คือการรู้จักให้อภัยเมื่อเขาผิด รู้จักชื่นชมเมื่อเขาทำดี และรู้จักอยู่เคียงข้างเมื่อเขาเหนื่อยล้า ความสัมพันธ์ของคู่รักที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความตั้งใจที่จะรักษาความรักให้สดใหม่เสมอ เช่นการชวนกันคุยเรื่องเล็กๆทุกวัน การสร้างช่วงเวลาดีๆด้วยกัน แม้เพียงไม่กี่นาที ความเข้าใจสำคัญกว่าความรัก คนรักกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกเรื่อง แต่ต้องพยายามเข้าใจกันในทุกจังหวะชีวิต ความเข้าใจเป็นดังสะพานเชื่อมใจให้ผ่านพ้นปัญหา แม้ในวันที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน จงอย่าคิดว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ยังอยู่ในบ้านเดียวกัน คือชีวิตคู่ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความห่างเหินทางใจ ในความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูก พ่อแม่คือผู้ให้ แต่ลูกก็ต้องการใจมากกว่าแค่สิ่งของ พ่อแม่บางคนทำงานหนักเพื่อส่งเสียลูกให้ได้ดีที่สุด แต่กลับลืมไปว่าลูกต้องการเวลามากกว่าสิ่งของ การได้พูดคุยก่อนนอน การฟังปัญหาของลูกโดยไม่ตัดสิน การจับมือกันดูดาว หรือกินข้าวด้วยกันทุกวัน ล้วนเป็นวิธีถนอมใจที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่น้อย อย่ารอให้วันที่ลูกโตพอจะบอกว่าพ่อแม่ไม่เคยอยู่กับหนูเลย แล้วจึงรู้สึกผิด เพราะความทรงจำที่พ่อแม่มอบให้ลูกในวัยเยาว์จะกลายเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ทั้งชีวิต ลูกก็ต้องถนอมใจพ่อแม่ ในขณะที่พ่อแม่อายุมากขึ้น เขาอาจพูดซ้ำ จำผิด หรือบ่นมากกว่าเดิม แต่ขอให้ลูกอย่าลืมว่า เขาคือคนที่เคยอุ้มเราเดิน โดยไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย การพูดดี การฟังเขาระบาย หรือเพียงแค่การโทรหาเป็นประจำ ก็เป็นการถนอมใจพ่อแม่อย่างลึกซึ้ง ในความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ครอบครัวที่ดีไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่อบอุ่นและปลอดภัยทางใจ ครอบครัวคือร่มไม้ใหญ่ของชีวิต แม้บางครั้งจะมีพายุ มีปัญหา มีความไม่เข้าใจ แต่หากเราทุกคนพยายามถนอมหัวใจซึ่งกันและกัน บ้านจะกลายเป็นสถานที่พักใจที่ดีที่สุดในโลก จงใช้คำพูดที่ให้กำลังใจมากกว่าคำตำหนิ จงให้อภัยกันก่อนนอน และจงบอกรักกันบ่อยๆ ก่อนที่เวลาจะพาใครบางคนออกจากชีวิตเราโดยไม่ทันตั้งตัว ถนอมใจ ถนอมเวลา คือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน การถนอมใจและเวลาไม่ใช่เพียงมารยาททางสังคม แต่คือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่า วันนี้เราได้ฟังเขาพูดจริง ๆ หรือยัง วันนี้เราได้กอดเขาแน่น ๆ หรือเปล่า วันนี้เราทำสิ่งเล็กน้อยเพื่อทำให้เขายิ้มหรือยัง หากทุกคนในครอบครัวคิดได้เช่นนี้ วันชื่นคืนสุขจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จะเป็นของขวัญที่เราสร้างขึ้นได้ในทุกวัน เพราะเวลาไม่เคยย้อนกลับ อย่ารอให้คำขอโทษกลายเป็นคำอาลัย อย่ารอให้คำว่ารัก กลายเป็นคำที่พูดกับภาพถ่าย อย่ารอให้ความสุขในอดีต กลายเป็นสิ่งที่นึกถึงด้วยน้ำตา จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ พูดคำดีๆ ทำสิ่งดีๆ และให้เวลาดีๆ กับคนที่เรารัก เพราะวันชื่นคืนสุขจะอยู่กับเราได้นานเท่าที่เรารู้จักถนอมใจและถนอมเวลา